ซื้อเยอะแยะเลย
เออเอาน่าไม่บ่นหรอก
แม่จะบ่นไหมเนี่ย
ไม่ต้องตื่นเต้นนะเอิร์ธแม่ไอซ์อ่ะเขาใจดีรับรองเลยว่าแม่จะต้องชอบเอิร์ธแน่ๆเลย
จริงเหรอ เดี๋ยววันหลังเออพาไอไปบ้านด้วยดีกว่า ไปสวัสดีพ่อซะหน่อย
ได้เลยไปไปหาแม่กันดีกว่า
กินกันหมดไหมเนี่ย3 คนเนี่ย
แม่คะกลับมาแล้วค่ะคิดถึงแม่จังเลย
แหมวันนี้มีอะไรอีกปะเนี่ย
วันนี้ไอ้พาแฟนมาเปิดตัวกับแม่ด้วย
ไหนล่ะถ้ามองแล้วไม่ชอบอ่ะฉันไม่รับนะ
โถแม่ เอิร์ธ นี่ไงคะแม่เอิร์ธแฟนไอซ์
สวัสดีครับแม่
สวัสดี
เป็นไงบ้างคะแม่
นี่เพิ่งจะเจอกันเองถามแล้วเหรอยังไม่ทันได้คุยเลย
ค่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าเราสองคนนะซื้อของกินมาเพียบเลยแม่ไปนั่งรอที่โต๊ะเลยนะเดี๋ยววันนี้พวกเราบริการเองป่ะเอิร์ธ ป่ะ มาแล้วค่ะกับข้าว กลับบ้านดีๆนะเอิ
บ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันนะ
ร์ธ บ๊ายบาย
เดี๋ยวเรามาหาไอ้บ่อย
ได้เลยกลับบ้านดีๆนะ
บ๊ายบาย
แม่ เป็นไงบ้างแม่เอิร์ธอะถูกใจแม่ไหม
ฉันไม่ชอบ
ไม่ชอบทำไมอะแม่เอิร์ธเขาไม่ดีตรงไหนอะ
ก็มองหน้าแล้วมันไม่ชอบอ่ะยังจะต้องถามอีกเหรอ
โถแม่มีเหตุผลหน่อยสิ
ไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้นฉันไม่ถูกชะตาผู้ใหญ่พูดอ่ะแกก็หัดฟังซะบ้างแล้วก็เลิกคบกับมันได้แล้วไม่ต้องพามาที่บ้าน แล้วก็ไม่ต้องพามาให้ฉันเห็นหน้าอีก
แม่ โหแม่อะ
น่ารักนะเนี่ยเธอเนี่ย
อืม
เฮ้ยอะไรติดผมอะดูดิ
อุ้ย ตายละ
นี่แกยังกล้าพามันมาที่บ้านอีกเหรอ ฉันพูดทำไมไม่ฟัง
แม่ไม่มีเหตุผลน่ะแม่บอกไอซ์มาหน่อยว่าทำไมแม่ถึงไม่ชอบเอิร์ธ
ก็ฉันไม่ชอบ จะต้องมีเหตุผลด้วยเหรอ ฮะ
มันไม่ใช่เรื่องเลยอ่ะแม่แม่ยังไม่รู้จักเอิร์ธดีพอด้วยซ้ำอ่ะเพิ่งเจอกันแค่วันเดียวแม่ก็ตัดสินว่าไม่ชอบเอิร์ธแล้วอ่ะ
นี่แกจะไม่ฟังฉันใช่ไหม
แม่ก็อย่าเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่สิ
แกอยากรู้เหตุผลมากเหรอ ว่าทำไมฉันถึงไม่ชอบมันอะ
แม่ก็บอกมาสิว่าทำไม
พอเถอะครับอย่าต้องทะเลาะกันเพราะผมเลย เราออกไปข้างนอกก่อนไหม ให้ใจเย็นก่อนแล้วค่อยกลับคุยกับคุณแม่ดีกว่า
หนูผิดหวังมากหนูคิดว่าแม่จะมีเหตุผลมากกว่านี้อ่ะไปกันเถอะเอิร์ธ
ถ้าแกรู้เหตุผลน่ะ แกจะรับได้เหรอ แกยังจะเห็นว่าฉันเป็นแม่อยู่หรือเปล่า
อ้าว สวัสดีครับคุณแม่ โชคดีจังเลยนะคะเนี่ย มาหาผมถึงที่เลย เอ๊ะว่าแต่ คุณแม่รู้จักที่อยู่ผมได้ไงคะเนี่ย เราเพิ่งรู้จักกันได้ไม่กี่วันเองนะครับ
ฉันจะไม่อ้อมค้อมนะ เลิกยุ่งกับลูกสาวฉัน ปล่อยให้ไอได้ไปเจอคนที่ดี
แล้วผมไม่ดีตรงไหนล่ะครับคุณแม่ ไหนคุณแม่ลองบอกผมหน่อยสิครับ
แกก็รู้อยู่แก่ใจ ยังจะกล้าถามฉันอีกเหรอ
ถ้าอย่างนั้น คุณแม่ก็เป็นคุณแม่ที่ไม่ดีเหมือนกันนะสิครับ
ฉันขอเตือนครั้งสุดท้าย เลิกยุ่งกับไอซ์ซะ
แล้วผมต้องเลิกยุ่งกับคุณแม่ด้วยหรือเปล่าครับ
นี่แกอย่าพูดจาแบบนี้กับฉันนะ
ทำไมผมจะพูดไม่ได้ล่ะครับ โถคุณแม่ ลืมเรื่องของเราไปแล้วซะงั้น คุณแม่ไม่คิดถึงเตียงนุ่มๆอันนี้เหรอครับ
เรื่องระหว่างฉันกับแก ขอให้มันจบลงตรงนั้น ฉันกับแกไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก จำเอาไว้
ถ้าคิดถึงเมื่อไหร่ก็กลับมาได้เสมอนะครับ ส่วนเรื่องของไอซ์ผมคงเลิกยุ่งไม่ได้ เพราะว่ามันน่าสนุกดี คุณแม่ว่าไหมครับ
ไอซ์
แม่
ไอ
นี่มันหมายความว่ายังไงอะ
คือไอซ์ก็แม่ไอซ์อะมาหาเราถึงห้อง บอกให้เราเลิกยุ่งกับไอซ์เราพูดเท่าไหร่แม่ก็ไม่ฟัง
แล้วแม่รู้ได้ไงว่าเอิร์ธอยู่ที่ไหนอะ
นั่นดิ สงสัยแม่ไอซ์สะกดรอยตามเรา อยากให้เราเลิกกันอะ เราไม่โอเคเลยไอซ์
แกนี่มันเลวจริงๆ
พอเถอะแม่หยุดพูดสักที แกนี่มันเลวจริงเอิร์ธ
อะไรกันเนี่ยไอซ์หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าแกมันเลวไง
ไอ้ ที่แม่ไม่อยากให้คบกับเอิร์ธ เพราะผู้ชายคนนั้นมันเป็นคนไม่ดี แม่กับมันเคยคุยกันมาก่อน
อุ๊ยอะไรติดผมฮะ
นี่เหรอ
อะไรติดผม
แล้วมันก็ไม่ได้คบผู้หญิงแค่คนเดียวนะลูก
มืออุ๊ยนาฬิกาสวยนะเนี่ย อุ๊ยอะไรติดผมอะ อะไรติดหัวอุ๊ย
เอิร์ธมันเป็นคนที่เจ้าชู้มาก
พี่ชอบสอนขับรถหนูเหลือเกินแหละ พี่เหยียบคันเร่งเดียวหนูโยกเกียร์ให้พี่อย่างเดียวเลย
เอิร์ธทำแบบนี้ทำไมอ่ะเอิร์ธ
ทำอะไรผมทำอะไรพี่เนี่ยพี่ทำพี่เองอะ
ก็เอิร์ธมีคนอื่นอ่ะพี่เห็น
เอ๊ะพี่ดูตัวเองนี่ผมควรคบต่อไหมผมมีอนาคตอีกตั้งไกล
แกเอาเงินฉันไปเท่าไหร่ฮะแกพูดมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่บ้าหรือเปล่า เงินอะไร ผมเคยขอว่าพี่ให้ผมเองนั้นอะ
อ๋อพูดแบบนี้ใช่ไหม แม่ขอโทษสำหรับทุกอย่างขอโทษที่พูดไม่ดีกับลูก แม่อยากให้ลูกเข้าใจแม่ด้วย
ไม่จริงนะไอ้แม่ไอ้อะใส่ร้ายเอิร์ธเขาอยากให้เราเลิกกันไอ้เชื่อเอิร์ธนะ
ใส่ร้ายเหรอ ให้เชื่อเอิร์ธเหรอ แม่บอกไอทุกอย่างแล้ว และไอก็มีหลักฐานด้วย
สมหน้า โง่ทั้งแม่และลูก
ไอชั่ว จำเอาไว้คนอย่างแกต้องได้รับผลกรรมชั่วๆที่ทำกับคนอื่นไว้ ไปค่ะแม่ ไป